นิกกี้บุกบ้านล้วงความลับไก่ วรายุฑย้อนวีรกรรมวัยรุ่นเที่ยวผู้หญิงจนติดโรคเผยเคยมีแฟนเป็นนางเอกชื่อดังอีกด้วยวันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปบุกบ้านผู้จัดมือทองไก่ วรายุฑที่ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนเลยค่ะในรายการซุปตาพาตะลุยโดยตอนหนึ่งนะคะนิกกี้ ณฉัตรพิธีกรถามถึงช่วงชีวิตวัยรุ่นของไก่ วรายุฑย้อนสมัยเรียนช่างศิลป์ค่ะผู้จัดละครชื่อดังยอมรับนะคะว่าตอนนั้นมีสาวมาติดเยอะเพราะหล่อหน้าตาดีเวลาไปเที่ยวผู้หญิงไม่ต้องเสียตังค์แต่เพื่อนๆเสียตังค์วันหนึ่งไปเที่ยวสมัยก่อนถุงยางอนามัยหายากมากไปเสร็จแล้วเราก็เป็นโรคหนองในไม่ถึงกับบ้ากามแต่ถ้ามีก็จัดนิกกี้ถามว่าสเปคผู้หญิงสมัยก่อนชอบผู้หญิงจมูกโด่งสวยไม่ต้องฝรั่งใครก็ได้ที่ใช่แล้วเขามีทีท่าให้กับเราถามว่าเคยมีแฟนเป็นคนในวงการบันเทิงบ้างไหมไก่ วรายุฑยอมรับว่าเคยมีจะเรียกว่าดาราก็ได้พูดชื่อไม่ได้เราสัญญากับเขาไว้ว่าเราจะไม่พูดเรากำลังเป็นเด็กเพิ่งเข้ามาในวงการใหม่ๆหน้าตาดีความหล่อของช่างศิลป์มันยังอยู่ตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นเกย์หรืออะไรเพราะเรายังหาตัวเราไม่เจอหรือเรายังไม่รู้ว่าเราเป็นหรือเราได้ทั้งสองอย่างเราไม่รู้ถ้าพูดชื่อคนก็น่าจะรู้จักตอนนี้ไม่น่าจะอยู่ในวงการแล้วสี่สิบปีแล้วเคยเล่นละครด้วยกันมานานมากแล้วสมัยคุณเล็กภัทราวดีเราเป็นคนทำละครถ้าใครสนใจเรื่องราวตอนวัยรุ่นของคุณไก่ วรายุฑและการเปิดบ้านในครั้งนี้นะคะติดตามได้ในซุปตาพาตะลุยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ